แนวทางฮานอยพิเศษครับผม ประจำวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดเจ็ดครับผม ตัวเน้น เจ็ดสี่ นะครับ วิ่งรูดเจ็ดครับผม ตัวเน้น เจ็ดสี่ ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผมคำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม ฮานอยพิเศษครับผมก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานนะครับผมนอยพิเศษครับ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม ก็เมื่อวาน สี่ ตัวออก หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง นะครับผมกับ สาม ตัว สอง เจ็ด หนึ่ง กับ เจ็ด สาม สองตัวล่างครับผม ก็สรุปวันนี้ก็หลุดไปนะครับผมไม่เข้านะครับผมหลุดไปไม่เข้านะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยพิเศษครับผม ประจำวันที่ สิบเก้า นะครับผมกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเจ็ดครับผม วิ่งรูดเป็นเจ็ดนะครับผมสี่ตัวครับ สี่ตัววันนี้ได้สี่เจ็ดเจ็ดสี่ครับผม ต่อไปเราก็อ่าก็จะเป็นสามตัวสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับผมสี่ตัวครับ มาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวครับผมแล้วพอได้สามตัวแล้วเราก็จะมาตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเจ็ดนะครับผมเด่นสี่อ่าสี่ตัวสี่เจ็ดเจ็ดสี่ครับผมก็จะตัดสามตัวได้สี่สี่เจ็ดครับผม สี่สี่เจ็ดนะครับผมกับเจ็ดเจ็ดสี่ครับผม สองตัวเด่นครับผมสองตัวเด่นวันนี้ก็จะได้เจ็ดสองนะครับผม เจ็ดสี่ครับ เจ็ดสองนี้ก็จะแปลงมาจากเจ็ดเจ็ดนะครับผมเจ็ดสองตัวครับผม สองตัวเด่นนะครับเจ็ดสองเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดเจ็ดครับผม สองตัวกันครับผม สองตัวกันวันนี้ก็จะเป็นสี่สี่สองนะครับผม สี่สองนี่ก็จะแปลงมาจากสี่สี่นะครับผมสี่สองตัวครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยพิเศษครับผมประจำวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดเจ็ดครับผมสี่ตัวสี่เจ็ดเจ็ดสี่ครับผม สามตัวสี่สี่เจ็ดกับเจ็ดเจ็ดสี่ครับผม วิ่งรูดเจ็ดนะครับสี่ตัวสี่เจ็ดเจ็ดสี่ครับผม สามตัวสี่สี่เจ็ดกับเจ็ดเจ็ดสี่ครับผม สองตัวเด่นนะครับผมสองอ่าเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด ตัวกันเป็นสี่สองกับสี่สี่ครับผม อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด ตัวกันเป็นสี่สองกับสี่สี่ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมวิ่งรูดเจ็ดนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับวิ่งรูดเจ็ดครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สี่เจ็ดครับอ่าเจ็ดสี่ครับผม สี่เจ็ด เจ็ดสี่นี่นะครับผมเน้นตัวเดียวเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ